ก็สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาเสกสัตว์หรือว่ามารีสัตว์นะครับหรือเรียกง่ายๆว่ามาหาสัตว์เลเวลสูงๆกันนั่นเองฟันเฟืองแล้วกดนี่เลยครับ TD Save นะครับนี่แล้วกด Accept นะครับ TD Save Accept แล้วก็โอเคทีคราวนี้พี่จะบินไปดูนะครับว่ามันจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจอยู่ในบริเวณใกล้แล้วเกิดใหม่กันบ้างนะครับน้องๆนี่ไงเกิดครับน้องๆมาดูกันว่าตัวนี้จะได้เลเวลเท่าไหร่ฮะ โอ้โห210เลยเห็นปะตำแหน่งเดิมเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือเลเวลนะครับตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยแต่สีไม่สวยเลยอะ โอ้โหเหลือ15เองหัวจะปวด โอเคแต่ว่าก็ยังตำแหน่งเดิมตอนนี้พี่ก็เจอมาแล้วนะครับเลเวล360เลยนะครับน้องๆอันนี้แหละมันนึกว่ามันจะตีพี่โดน7แต่จริงไม่โดนเพื่อน เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกับสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 1HAPPY นะครับก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Survival Mobile Level 100 กันนะครับน้องๆก็สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาเสกสัตว์หรือว่ามารีสัตว์นะครับหรือเรียกง่ายๆว่ามาหาสัตว์เลเวลสูงๆกันนั่นเองวิธีการหานะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับให้น้องๆนะครับเลือกจุด1จุดใดก็ได้นะครับที่เป็นจุดสำคัญนะครับ อย่างจุดแลนด์มาร์คที่พี่การอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเสาเขียวนะครับถามว่าแล้วพี่จะจับตัวอะไรนะครับน้องๆก็เดาได้เลยนะครับว่าบริเวณรอบๆตัวเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีตัวอะไรเกิดบ้างเพราะว่าถ้าเกิดเรากดรีไดโนเสาร์ไปแล้วนะครับดังนั้นไดโนเสาร์ตัวใหม่มันจะเกิดออกมานั่นเองดังนั้นให้น้องๆนะครับโฟกัสไว้ว่าน้องๆจะจับตัวอะไรแล้วก็บินไปหาตัวตัวนั้นนะครับแล้วก็จำบริเวณที่มันเกิดเอาไว้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับก็เริ่มแรกนะครับให้น้องๆนะครับกดไปที่กระเป๋าแล้วกดไปที่ฟันเฟืองแล้วกดนี่เลยครับ TD Save นะครับนี่แล้วกด accept นะครับ TD Save accept แล้วก็โอเค TD Save accept โอเคหลังจากกด 2-3 รอบแล้วนะครับให้น้องๆกด ออกเลยนะครับ ชึบนี่กดออกเกมมาเลยแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่น้องๆกดออกเกมมาแล้วนะครับก็ให้กดกลับเข้าไปนะครับแล้วกดเซฟ1ทีนะครับในช่องที่น้องๆเซฟไว้ก็เหมือนเดิมครับกด restore กดออกแล้วกดเข้าเกม แบบนี้นะครับน้องๆด้วยความรวดเร็ว ถ้าน้องอยากเจอแบบสิ่งมีชีวิตตัวเดิมนะครับเกิดที่เดิมก็หลังจากที่น้องๆเข้าเกมมาแบบนี้นะครับให้ตัวเกมมันโหลดให้เรียบร้อยก่อน เมื่อตัวเกมมันโหลดนะครับน้องๆก็กดออกอีกทีหนึ่งคราวนี้กดเซฟได้เลยฮะ กดออกอีกทีหนึ่ง แล้วคราวนี้ก็กดเซฟได้เลยนะครับน้องๆฟึบฟึบเมื่อกี้เรายังไม่ได้บินไปหาตัวอะไรถูกไหมครับน้องๆเหตุผลที่พี่ยังไม่พาน้องๆนะครับบินไปหาตัวอะไรก็คือพี่กลัวไอ้ตัวนั้นๆนะครับมันจะเกิดมาไม่ซ้ำจุดนั่นเองเพราะพี่อยากให้มันเกิดซ้ำในจุดจุดเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูบ้างว่ามีตัวอะไรเกิดซ้ำในจุดเดิมชวบ รอบเนี้ยเกิดจุดเดิมแน่นอนครับสไปโนเกิดนะคะ คาโนเกิดสไปโน45ทางนี้มีตัวอะไรเกิดไหม มีเป้ามีเป้า หลากหลายนะครับแต่ว่ายังไม่มีตัวที่เราต้องการนะคือเล็บยาวเนาะ โอเคเดี๋ยวบินไปดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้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  ฟึบมาดูซิจะเกิดไหมพี่จะล็อกเป้าไว้เลยนะครับว่ามันเกิดตรงไหน แต่เหมือนจะไม่เกิดนะเนี่ย เกิดหนึ่งตัวครับน้องๆนี่ไง ตัวนี้นะครับเลเวล45นะ โอเคตอนนี้มันเป็นสีเขียวและเลเวล45นะครับ มาดูกันรอบนี้นะครับเราก็จะกดรีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรา save 2ครั้งแล้ว save ลบ map แล้วครับรอบแรกเป็นการ save ลบ map รอบ2เป็นการ save ล็อกเป้าไดโนเสาร์นั่นเองมาดูกันว่าเล็บยาวจะเกิดจุดเดิมที่พี่การคาดไว้หรือไม่แต่พี่การคาดเดาว่ามันจะต้องเกิดจุดเดิมนะครับว่าเรา save ตำแหน่งมันไว้แล้ว โอเค ไปดูกันว่า ข้อสันนิษฐานของพี่จะเป็นจริงไหม ฟึบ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 นี่ไงเกิดครับน้องๆมาดูกันว่าตัวนี้จะได้เลเวลเท่าไหร่ฮะ โอ้โห210เลยเห็นปะตำแหน่งเดิมเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือเลเวลนะครับตัวนี้เลเวล210เลย ถือว่าเลเวลเยอะพอสมควรแต่พี่จะเอาเลเวลมากกว่านี้ไง มา กดรีอีกครับ อาจจะใช้เวลาหลายนาทีนะครับในการรีนะขึ้นอยู่กับดวงของเรานะครับว่าเราจะมีดวงมากน้อยแค่ไหนนะถ้าน้องๆนะครับดวงดีนะครับน้องๆก็จะสามารถรีเจอได้แบบ 2-3 รอบนี่คือเจอเลยนะบางทีรอบเดียวก็เจอเลยนะเลเวล400นะครับ450นะสูงสุดเลยนะครับในโหมดบูตอนนะก็ขึ้นอยู่กับดวงเลยนะครับไอ้เคล็ดลับแบบนี้นะฮะมาดูรอบนี้พี่จะเจอเท่าไหร่เป้าหมายของพี่นะครับในการจับเล็บยาวนะฮะก็คือเลเวลที่คาดหวังไว้นะครับก็คือสักประมาณ300ขึ้น นี่คือแบบคาดหวังไว้เลยนะฮะ ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยแต่สีไม่สวยเลยอะ โอ้โหเหลือ15เองหัวจะปวด โอเคแต่ว่าก็ยังตำแหน่งเดิมเห็นปะ มันจะไม่เปลี่ยนตำแหน่งเลยนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเลเวลนะฮะเลเวลสีเพศจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดทุกรอบที่การรีนะครับ แบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชวบ เอาละกดเหมือนเดิมเลยนะครับน้องๆกดออกกด restore แล้วก็กดเข้าเกมเอาละมาไปดูกันคือง่ายๆนะครับน้องๆสำคัญเลยนะครับที่พี่แนะนำได้เลยนะครับก็คือมันจะเกิดมานะครับเปลี่ยนสีเปลี่ยนเพศเปลี่ยนเลเวลแน่นอน 100% นะครับน้องๆแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือมันจะไม่เปลี่ยนตำแหน่งนั่นเองเห็นปะรอบนี้45นะครับโอ้โหพี่คงต้องรีอีกหลายรอบเลย <laughs> รีอีกหลายรอบแน่เลยน้องๆ ไม่เป็นไรฮะ รีไปพร้อมๆกัน ไม่รู้ว่าจะช้าจะเร็ว มาดูกัน จะได้หรือเปล่า เราจะดวงดีไหมขอ300ขึ้นพี่พอใจเลย ขอแค่นั้นแหละ สัก300ขึ้น ชวบ เอาละกลับมาละ มาดูซิเลเวลเท่าไหร่ ฮึบ รอบนี้สีสวยนะสีขาวหลังแดงแต่เลเวลน้อยมากเลยเลเวล60ไม่เป็นไรรีใหม่ได้ <laughs> โอเคน้องๆพี่ก็จะรีแบบนี้นะครับกดออกเกมนะครับกด Accept ก็จะรีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับน้องๆจนกว่าพี่จะได้เลเวลที่พี่ต้องการนะฮะ ชึบชึบนี่คือวิธีการเสกไดโนเสาร์ชวบ กดเข้าเกมฮะ รอแป๊บรอแป๊บ เอาละ และนี่แหละครับคือเคล็ดลับในการรีนะครับหาไดโนเสาร์เลเวลสูงนั่นเอง มาดูกันว่ารอบนี้เราจะเจอเลเวลเท่าไหร่ ฮึบโอ้โห60แต่หน้าอกสวยมากสีขาวนะครับหน้าอกสวยจริงๆเลเวล60เสียดายแต่ก็รีใหม่ได้ไม่เป็นไร เอาละครับน้องๆตอนนี้พี่ก็เจอมาแล้วนะครับเลเวล360เลยนะครับน้องๆถือว่าเยอะกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาทำ bug ให้กับมันนะครับเดี๋ยวขอล่อมันก่อน นี่หมอนี่เดี๋ยวพี่ล่อมันก่อน โอเค พี่จะล่อมันไปตรงจุดที่เสาเขียวนะครับเพราะมันง่ายสุดแล้วในการจับสิ่งมีชีวิตเพราะตรงนั้นมันเป็นหลุมฮะ เฮ้ยนั่นอีกตัวหนึ่ง โห195เอง ไม่เอาตัวนี้เวลน้อยเอาไอ้นี่ไอ้หมอนี่เวลเยอะเวลเยอะเอาตัวนี้เอาตัวนี้น้อง นี่วิธีนี้นะครับน้องๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับสิ่งมีชีวิตได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับย้ำว่าน้องสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับสิ่งมีชีวิตได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับไดโนเสาร์ทุกสายพันธุ์ถ้าน้องๆเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับสามารถใช้ได้แน่นอน 100% ครับ ถ้าแบบอยากได้ไดโนเสาร์นะครับที่มีเลเวลสูงๆนะฮะก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับน้องๆย้ำว่าทำได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกีก้านะครับทีเร็กสไปโน วิธีนี้ก็สามารถช่วยให้น้องๆนะครับหา สิ่งมีชีวิตที่เลเวลสูงๆได้แน่นอนแบบ 100% โอเค เอาละ ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เคลียร์ตรงนี้ก่อน ไอ้เล็บยาวจัดการ raptor ดิ โอเคไม่จัดหรอ ไม่จัดหรอ เอ็งไม่จัดแต่ฉันจัดแกนะ <laughs> โอเคฮะน้องๆมันติดกับแล้วละเดี๋ยวพี่นะครับจะทำการนอนบัคค่าหิวของมันก่อนนะครับน้องๆนี่ วิธีการง่ายๆเลยนะครับก็แค่นอนนะครับน้องๆเอาละมากดนอนเลย ฟึบ7 ชั่วโมงหวังว่ามันจะเช้านะ เช้าหรือเปล่าวะ โอ้โหไม่เช้าดิน้องแต่เกือบเช้าโอเค ไปมาล่อมัน เดี๋ยวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ล่อมันก่อน ฟืบมันอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นเลยมือตื้อ มือตื้อ ไหนวะไหนวะ อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นครับน้องๆนี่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  โอเค ไอ้นี่มันขี้โมโห มันขี้โมโหน้องๆมองหน้ามันนิดหน่อยมันก็โกรธแล้วไอ้หมอเนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่จะอยู่ในจุดนี้ อุ้ย ขึ้นได้เหรอ อุ้ย ได้เหรออุ้ยอย่าจิกอุ้ยถ้ามันจิกนะครับเราอาจจะสลบได้น้องๆ เดี๋ยว พี่มีวิธีทำให้มันบั๊กอยู่ เดี๋ยว มีลูกดอกเพิ่มปะ ลูกดอกนะครับพี่มีอยู่32 นัด มา เดี๋ยววะ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เอาหาย เอาหาย จะทำบั๊กแล้วหน่อยเดี๋ยว เราสามารถทำบั๊กให้มันติด โจมตีติดได้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่หาก่อนหายไปไหนวะ โอ้ยไม่ไหว มันมืดเกินเดี๋ยวพี่ขอ save ก่อนแล้วกันน้องๆไม่ไหวฮะเดี๋ยวเช็คก่อนว่าเรานอนอีกรอบได้หรือไม่โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้นอนอีกรอบไม่ได้ด้วยแต่มืดเกินนะ มืดจัดเลยอะ แล้วพี่ไม่ได้ save ด้วยตอนเจอเวรกรรม หายไปไหนวะ อ๋อนู่นเจอแล้วเจอแล้ว อ่ะโอเคเจอแล้วเจอแล้ว มีลูกดอกยาสลบเพิ่มไหม โอเคเดี๋ยวเป่าให้น้องพี่หยุดก่อน อ่ะโอเคพี่ว่าตรงนี้น่าจะได้ฮะ มาโยนในนี่ทิ้งไป ไหวไม่ไหวเดี๋ยวรู้เลย โอเค ดอกแรกค่าสลบขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวเช็คก่อน ดอกละ1,000 20,000 20 ดอกโอเคไหว2ไปใกล้ๆมันหน่อย ให้มันนึกว่ามันโจมตีเราโดน3 4 5ใกล้ๆมันหน่อย6คราวนี้แหละมันนึกว่ามันโจมตีพี่โดน7แต่จริงไม่โดนเพื่อน มันจะไม่หนีนะครับแบบนี้มันคิดว่ามันโจมตีเราโดนไง โจมตีไปแล้วก็ให้ค่าสลบทำงาน แบบนี้แจ๋ว หัว เอาหัว นี่ครับวิธีการบั๊กนะฮะ หลอกตัวเองดิ คิดว่าโดนนะสิ <laughs> มันคิดว่าโดนมันคิดว่าโดน ให้ค่าสลบทำงานไปรอแป๊บน้องๆโอเค ฟึบค่อยๆยิงไปฮะ ไม่ต้องยิงต่อเนื่องฮะเดี๋ยวเลือดมันไม่พอ อุ๊ย save เกม เดี๋ยวเลือดไม่พอต้องค่อยๆหยอดครับน้องๆเดี๋ยวช่วงท้ายเราค่อยอัด นั่นเกินครึ่งไปแล้ว เสร็จพี่บอกเลยแบบเนี้ยหวานหวาน หวานหวาน หวานหวาน เอาแล้วมีอาการครับน้องๆ สลบจริงชัวร์ 100% โดดตามได้เลย ตอนมันเข้ามุมเลยนะครับน้องๆตอนมันขึ้นฝั่ง ตอนมันขึ้นฝั่งตอนมันขึ้นฝั่ง แบบนี้แน่นอน พี่บอกเลยหลับชัวร์ ไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาด เอาค่าสลบลง เดี๋ยว ไอ้หมอนี่ ไม่แห่หลับยากเหรอ เอายัง ยังอีกเหรอ เอายัง เรียบร้อย <laughs> หลับครับโอ้โหจะเสียดายหลับสูงเดี๋ยว เช็คค่าหิวก่อน โอ้โหลดมานิดเดียวเองน้องๆแบบนี้เราอาจจะต้องไปนอนเพิ่มนะครับน้องๆเพราะค่าหิวมันลดน้อยเกิน โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเก็บไฟเบอร์ก่อน เพราะมันต้องกินเบอร์รี่ไง โอเคเดี๋ยวเก็บก่อน ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวพี่ว่าพี่ขึ้นไปนอนก่อนดีกว่าครับน้องๆโอเค เดี๋ยวเราจะฆ่าตัวตุยนะครับแล้วก็นอนซ้ำอีกหนึ่งทีนะเพื่อให้ค่าหิวมันลงเยอะๆ ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะมืดด้วยประเด็น อ่ะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเอาของ ใส่ไว้ในตัวนกของเราก่อนปึ๊บทุกอย่างเลย รวมถึงยาคูณ10ด้วยโอเค แล้วเราก็เหมือนเดิมครับน้องๆทำการฆ่าตัวตุย เอื้อไม่ตายว่ะ นะ พี่ไม่ตุยว่ะเดี๋ยวพี่ถอดเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวเสื้อผ้าพี่แตกเดี๋ยวพี่จะฆ่าตัวตุยนะครับแล้วก็ทำการนอนซ้ำนะฮะ เพื่อลดค่าหิวมัน มาไอ้หมอนี่ มาชกกัน มาดิมือเปล่ามือเปล่า เอื้อขอบคุณครับ สวย โอเคเราเกิดตรงเตียงของเราได้เลยนะครับน้องๆช่วย หวังว่ามันจะยังเช้าพอที่จะนอนได้อยู่นะ โอเค นี่นอนได้ฮะซ้ำ ซ้ำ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  นี่เป็นการกดค่าหิวลงไปนะฮะโอ้โหช่วงนี้แดดสว่างจ้าเอาละแล้วก็มาฟาร์มเบอร์รี่เลย นี่ฟาร์มเบอร์รี่รอเลยฮะ เก็บมาเก็บมาเก็บเบอร์รี่ก่อนน้องๆต้องใช้เยอะ นี่ ต้องใช้เยอะต้องใช้เยอะ ทำไมไม่เก็บเรา <laughs> ความจริงเอา Moschops มาปล่อยที่นี่จะดีกว่านะ ฟาร์มอัตโนมัติ Moschops จึบจึบ จึบ จึบจึบ ขยันถือกล้องยังวะ มาเก็บไปเก็บไป ดูซิพี่ได้ถึง100ไหมเช็คก่อน14 8 13ไม่ถึงอ่ะ ขาดเยอะเลยอ่ะน้องๆจำนวนยังขาดอีกพี่บอกเลย เก็บไปเรื่อยๆฮะ ขาดอีกอื้อซ่า หมดเลยปะคะอื้อซ่า ฟาร์มไปครับฟาร์มไป เอาเยอะๆเอาเยอะๆ ชวบ เอามาให้หมดเอามาให้หมด มันมีเยอะมากที่นี่ แหล่งศูนย์รวม โอเค น่าจะพอนะครับน้องๆไป ให้อาหารกัน เดี๋ยวจะกลายไอ้หมอนี่ก่อน ไอ้หมอนี่ โอ้โหแล้วมี2ตัวด้วย เกือบตก โอเคเรียบร้อย เกือบตื่นกันเลยทีเดียว ชวบ เดี๋ยวเอายาคุณสิบมาก่อน ช้าอีกนิดเดียวมันตื่นเลยเนี่ย เราก็มีไม่ถึงด้วยโอเคไม่เป็นไรพี่ว่าน่าจะพอนะครับสำหรับเบอร์รี่ที่เราเก็บมานะ โอเคใส่ยาคูณ10ลงไปเช็คค่าหิวหน่อยโอ้ก็ลงมาพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ได้เหลือศูนย์เหมือนเมื่อก่อนละ ใส่ไป ครั้งละ4โอเคน้องน่าจะพอครับ พี่ว่าน่าจะพออยู่ เฮ้ยพอแน่นอนแบบนี้เฮ้ยจับได้ 100% ครับน้องๆรออย่างเดียว เฮ้ยแมลงอย่านะอย่านะอย่านะ <laughs> กูแมลงกัด โอเคใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย แบบนี้ก็แจ๋วเลยครับน้องๆโอเค มั่นใจนะว่าได้แน่นอน ระหว่างนี้ก็กดฟีด เนื้อให้กับนกซะหน่อย เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วใกล้ตุย <laughs> ใกล้ตุยเต็มที โคตรจะดีใจอ่ะแบบนี้อ่ะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย199 100 169โอเค75แล้วครับน้องๆ จับได้ชัวร์ โอ้เหลือๆโอ้โหโอเค มาดูกันว่า status จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้อยู่ที่310นะ damage น้ำหนัก664โอเค96 97 99เรียบร้อย damage เป็น688กด manual save ก่อนถือว่า damage โอเค manual save เรียบร้อยครับน้องๆตัวนี้พี่ก็ได้เจ้าเทอริซิโนซอรัสหรือว่าเจ้าเล็บยาวมาเป็นของพี่เรียบร้อยแล้ว ว้าวนี่เป็นไง ต่อไปก็แค่นะครับฟาร์มเหล็กแล้วก็เอามา ทำที่ขี่ก็สามารถใช้งานเขาได้แล้วนะครับน้องๆเป็นยังไงบ้างง่ายไหมง่ายนะครับแล้วก็ได้สิ่งมีชีวิตที่เลเวลสูงด้วยย้ำว่าวิธีนี้นะครับเราสามารถใช้ได้กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลย โอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่า EP นี้นะครับพี่การก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับน้องๆแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับก่อนกระจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับน้องรักของพี่เดี๋ยวพี่จะขอไปหาที่พักเพื่อสร้างบ้านและเพราะเราได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้วนะครับนั่นคือเจ้าเล็บยาวตัวนี้นั่นเองหลังจากก็เลเวลได้มาเป็น539นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะเฮ้ยดีเลย <laughs> โอเคถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับ EP นี้คงต้องลาไปแล้วไปหาที่สร้างบ้านก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปละ